จุดเด่นเรื่องเกมรับ แม้ว่าส่วนสูง 180 เซนติเมตรและหนัก 74 กิโลกรัมของมาร์ติน ซูบิเมนดี้จะไม่ถือว่ารูปร่างสูงใหญ่มากนักสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่สถิติการเข้าปะทะเพื่อแย่งบอลจากคู่ต่อสู้ กลับมาครอบครองได้สำเร็จ ในลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั้น มีสถิติที่สูงถึง 140 ครั้ง และในจำนวนนี้เป็นสถิติเฉพาะการแย่งบอลจากฝ่ายตรงข้ามมาครอบครองในแดน 3 ได้สำเร็จถึง 94 ครั้ง ซึ่งถือเป็นอันดับ 2 ในลาลิกาสเปน ขณะเดียวกันเจ้าตัวยังมีสถิติดวลเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง 164 ครั้งด้วย ส่วนคำถามที่ว่าหมายเลข 6 คนใหม่ของอาร์เซนอลจะถนัดหรือคุ้นเคยกับการเล่น pressing แท็กติกตามสมัยนิยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากแค่ไหนนั้นคำตอบคือสถิติ High Turnover หรือสถิติการเข้าโจมตี เมื่อคู่ต่อสู้เริ่มเล่นตั้งแต่แดนบนของสโมสรเรอัล โซเซียดาดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั้น มีตัวเลขรวมถึง 303 ครั้ง ขณะเดียวกันสถิติ PPDA หรือค่าเฉลี่ยการส่งบอลของฝ่ายรุก เมื่อฝ่ายรับเล่นแบบ High Turnover นั้นอยู่ที่ 10.1 ครั้ง ซึ่งดีเป็นอันดับ 2 ในลีกสเปนด้วย ฉะนั้นจึงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วใช่ไหมว่ามาร์ติน ซูบิเมนดี้จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับลีกวิ่งสู้ฟัดได้หรือไม่